สวัสดีครับ วันนี้นะครับอันก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้นะฮะก็คือเรื่อง ไวรัสโควิดนะครับ ซึ่งที่ Belgium เนี่ยเขามีมาตรการ ยังไงบ้างผู้คนปฏิบัติตัวกันยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ บินกลับมาไทยแล้วเรียบร้อยนะฮะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือที่ยุโรปเนี่ยตอนนี้ ยอดตัวเลขทั้งคนติดเชื้อและคนเสียชีวิตเนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากๆนะฮะก็เลยบินกลับมาก่อนกลับมาเพื่อความปลอดภัยแล้วก็รอสถานการณ์ ดีขึ้นเรียบร้อยอะไรคลี่คลายแล้วก็จะค่อยกลับไปเรียนนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ ความคิดของคนที่ Belgium หรือคนที่ยุโรปเนี่ยเขาคิดกันแบบไหนเกี่ยวกับโรคนี้นะฮะ ก็คือ คนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่า โรคเนี้ยมันเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา นะครับก็คือเป็นได้แล้วก็เดี๋ยวก็หายเอง คุณไม่จำเป็นต้องกลัว แล้วก็ เนี่ยที่ เขาเห็นข่าวตามฝั่งเอเชียเห็นข่าวที่ไทยที่จีนเกาหลีอะไรก็แล้วแต่ เขาก็บอกว่าเนี่ยเออพวกยูเนี่ยแบบ panic เกินไปนะแบบ too panic นะมันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยยังไงเราก็ไม่ติดหรอกเพราะว่าร่างกายของพวกเขาเนี่ยเขาคิดว่าเออพวกเขาร่างกายแข็งแรงเพราะฉะนั้น เขาก็คงจะไม่มีทางติดโรคนี้ได้แน่นอนนะครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเขาคิดกัน ส่วนนักเรียนเอเชียอย่างพวกเรานะฮะก็คือ เฮ้ยจะไปหาซื้อแมสซื้อเจล แล้วก็ถามว่าหาได้ไหมหาไม่ได้นะครับ คืออาจจะหาได้แต่ว่าหาได้ยากมากอย่างผมเนี่ยก็ต้องสั่งมาซึ่งตอนเนี้ยกลับมาไทยแล้วมันยังไม่มาส่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือหาไม่ได้นะครับ แล้วก็ ถามว่าหาไม่ได้แล้วมันไปอยู่ที่ไหน คืออย่างบางประเทศเนี่ยถ้าคุณร่างกายแข็งแรงดีปกติดีแต่คุณใส่ ถือว่าผิดกฎหมายนะฮะหรืออย่างที่ Belgium เนี่ย มันไม่มีผิดกฎหมายนะแต่ว่า เหมือนเขาก็เก็บไว้ให้คนที่จำเป็นต้องใช้จริงๆแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะครับเพราะฉะนั้น คนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยก็คือเขาจะไม่ใช้กัน แล้วก็ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะก็คือทำไมมันถึงแพร่เร็วมาก อย่างแรกก็คือสภาพอากาศอากาศที่นู่นเนี่ยอากาศหนาวเพราะฉะนั้น มันจะอุณหภูมิประมาณติดลบยันเอาจริงๆก็คือไม่เกินสิบนะครับ อย่างบ้านเราเนี่ยมันสามสิบสี่สิบ พวกไวรัสเชื้อโรคอะ สำหรับโคโรนาเนี่ยมันอยู่ยากใช่ไหมเพราะมันชอบอากาศเย็นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยแล้วว่าเออเนี่ยไวรัสอะมันอยู่ได้นะในยุโรปแล้วก็ อย่างที่สองเลยก็คือคนเนี่ยไม่ป้องกันตัวเอง เพราะว่าเขาคิดว่ามันก็เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา เขาก็เลยพักใช้ชีวิตกันเหมือนเดิมนะฮะ อย่างสมมุติการทักทายเนี่ย พวกผมก็จะทักทายกันแบบเอ่อจับมือบ้างหอมแก้มอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนหน้าชนหน้ามันก็ติดละเรียบร้อย อย่างไทยเรามีการไหว้โบกมือทักทายกับเพื่อน แต่เราก็แบบเออไม่ได้ไปแบบปฏิสัมพันธ์หรือแบบไปหอมแก้มกันอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการลด ปัจจัยเสี่ยงไปแล้วในตัวนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกไปก็คืออากาศเย็น เพราะฉะนั้นคนที่นู่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอาบน้ำกันเท่าไหร่ แล้วพอยิ่งไม่อาบน้ำแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการที่แบบเออไวรัสมันก็จะอยู่ในร่างกายมันก็จะติดตัวเราได้ง่าย แล้วก็ถามว่ามันล้างมือกันไหม คือบางทีน้ำมันยังไม่อาบเลย เพราะฉะนั้นล้างมือมันก็คงจะล้างกันแค่แบบ เวลาเข้าห้องน้ำอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ยุโรปเนี่ยมันเดินทางสะดวกสบายมากนะครับ ก็คือทุกประเทศเนี่ย มันสามารถเชื่อมต่อถึงกันได้หมด เพราะฉะนั้นอย่างสมมติวันนี้ผมอยู่ Belgium อีกวันหนึ่งผมจะไปอยู่เนเธอร์แลนด์ แล้ววันอีกวันหนึ่งผมจะไปอิตาลีก็ไปได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นการที่แบบแพร่กระจายเชื้อกันเร็วมากที่สภาพถ้าแบบ ถ้าคนที่เป็นพาหะพาหะเนี่ยแล้วก็เดินทางไป แบบนั้นเนี่ยคิดสภาพว่าเขาจะไปเจอผู้คนกี่คนแล้วก็จะแพร่เชื้อไปได้ขนาดไหนนะครับ ก็ลองคิดดู แล้วก็ ช่วง อีกอันนึงเนี่ยก็คือ ที่ Belgium เนี่ยมันเริ่มระบาด หนักจริงๆ ก็คือช่วงมีนาต้นมีนานะครับ แล้วก็ตอนปลายกุมภาเนี่ย มันดันมีวันหยุดยาวของฝั่งฝรั่งเศสนะครับ ก็คือพอวันหยุดยาวแล้วเนี่ยนักเรียนหรือคนทำงานเนี่ยเขาก็จะกลับบ้านกัน อย่างโรงเรียนผมเนี่ย นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยนอกจากคน Belgium กับเอเชียเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มาจากฝรั่งเศส อิตาลี สเปน เยอรมันนะฮะ ซึ่งแน่นอนประเทศที่กล่าวมาเนี่ยก็ติดหนักก่อนหน้า Belgium แล้ว แล้วพอยิ่งนักเรียนกลับไปหรือคนทำงานกลับไปแล้วเขาแบบเขามี mindset แบบ เออ ก็ไม่ต้องระวังหรอกเพราะยังไงฉันก็ไม่ติด แล้วก็พอต้นมีนาเนี่ยก็กลับมาทำงานกลับมาเรียนเนี่ยมันก็กลายเป็นการนำเชื้อกลับเข้ามาในประเทศ Belgium ด้วยนะครับ มันก็เลยยิ่งส่งผลให้เอ่อคนในประเทศเนี่ยติดเพิ่มขึ้นจากภายในอาทิตย์เดียวเพิ่มขึ้นแบบ ในอัตราเป็นร้อยอ่ะคืออย่างประเทศเราอ่ะมันยังคงตัวเลขแบบสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบยังแบบเป็นเดือน เห็นว่าเป็นเดือนอยู่ใช่ไหมแต่ว่าอย่าง Belgium อ่ะ ภายในอาทิตย์เดียวจากแปดมันพุ่งไปแบบเป็นหลักร้อยหลักสองร้อย คือเห็นตัวเลขแล้วแบบเฮ้ยมันพุ่งไปไวมากไวมากจริงๆ แล้วก็คราวนี้พอ ยอดเริ่มพุ่งแล้ว ทางโรงเรียนเขาก็เริ่มมีมาตรการแล้วว่าแบบเออจะทำยังไงจะ ป้องกันนักเรียนของเขายังไงดียกตัวอย่างโรงเรียนผมนะฮะก็คือ เขาอะ ยกเลิกคอนเสิร์ตที่มีตอนนั้นก่อน และยกเลิกแค่คอนเสิร์ตที่มีบุคคลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่ากิจกรรมที่มีบุคคลภายนอกเข้ามา อย่างเช่นสมมุติถ้าคอนเสิร์ตเนี้ย มีคนนอกจองเข้ามาดูที่โรงเรียนเยอะเขาก็จะยกเลิกแต่ว่าการเรียนการสอนหรือว่าแบบกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นแค่ภายในโรงเรียนเนี่ยเขาจะยังดำเนินการต่อ แต่พวกผมก็แบบคุยกันเฮ้ย นักเรียนมันก็มีสิทธิ์เดินเข้าไปในเมืองหลังเลิกเรียนปะวะ ทำไมไม่ยกเลิกให้หมดเลย เพราะว่าถ้ายกเลิกอย่างเงี้ยอ่ะมันอาจจะกันคนภายนอกได้แต่ว่า เหมือนเขาลืมคิดไปว่านักเรียนอ่ะ มันก็ไป ออกนอกเมืองได้เหมือนกันบางคน เรียนที่นามูเมืองผมแต่ว่าบ้านอยู่บราเซลไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์พาเชื้อเข้ามาเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ยังเป็นการป้องกันที่แบบ หละหลวมอยู่นะฮะ และหลังจากนั้นไม่นานนะฮะก็คือ ทางรัฐเนี่ยก็เริ่มมีการออกมาตรการมาแล้ว เพราะว่าตัวเลขอ่ะมันเริ่มพุ่งสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีการที่จะแบบเออ ป้องกันให้แบบตัวเลขมันพุ่งสูงให้ได้น้อยมากที่สุดนะครับ แล้วเราก็มาดูกันว่าเออ รัฐที่นู่นเนี่ย เขามีมาตรการเกี่ยวกับโรคนี้กันยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยว ลองมาเปรียบเทียบกับ บ้านเราเองนะครับเออแล้วก็อันนี้ไม่ผมไม่พูดเยอะแล้วกันสำหรับบ้านเรานะ อย่างแรกนะครับที่เขาบอกมาประกาศฉบับแรกเลยนะก็คือ เนี่ยให้ร้านอาหารคาเฟ่บาร์ผับทุกอย่างนะครับปิด สั่งปิดเลย คุณสามารถส่งได้อย่างเดียวก็คือ Delivery ได้อย่างเดียวถ้าร้านไหนไม่มีก็คือสั่งให้ปิดเลยนะครับร้านค้าอื่นๆอย่างพวกร้านขายเสื้อผ้าร้านโทรศัพท์ ร้านค้าอื่นเนี่ยให้ปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ยกเว้นพวกซูเปอร์มาร์เก็ตกับพวกร้านขายยาที่เป็นแบบขายอาหารขายยาของใช้จำเป็นเนี่ย คือยังสามารถเปิดได้อยู่ ส่วนการเรียนการสอนตามโรงเรียนก็คือเขาสั่งเลื่อนเลย สั่งเลื่อนแล้วก็ สั่งทุกโรงเรียนในเบลเยียมเนี่ย ให้เปลี่ยนไปเป็นเรียนออนไลน์ส่งงานออนไลน์ทำทุกอย่างออนไลน์แทนนะครับ แล้วก็ อย่างที่สามก็คือขอให้คนที่มีอายุคนแก่หรือแบบคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยให้อยู่แต่บ้าน ห้ามออกจากบ้าน หรือถ้าออกเนี่ยก็คือ เอ่อออกให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นที่เหลือก็คือขอให้คุณอยู่แต่บ้านจริงๆ ส่วนพวกงานเลี้ยงสังสรรค์งานกิจกรรมอื่นๆงานเทศกาลไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ไม่ว่างานคุณจะสำคัญขนาดไหนยกเลิกหมดนะครับคือเขาสั่งยกเลิกหมดทุกงานเลย อันนี้คือประกาศฉบับแรก แต่ยังไม่ปิดประเทศแต่ถามว่าคน ตื่นตัวกันไหมคนเริ่มตื่นตัวแต่มัน เหมือนแบบ คนมันยังเก็บความ กลัวไว้ข้างในอยู่อะไรเงี้ยแต่แล้วก็เขาก็ยังใช้ชีวิตปกติแต่ว่าในใจลึกๆอ่ะพวกเขาก็กลัวกันเพราะฉะนั้นก็เริ่มเกิดการกักตุนอาหารขึ้นมานะครับในช่วงวันนั้นเนี่ยเริ่มกักตุนก่อนรัฐบาลประกาศด้วยเพราะว่าเหมือนข่าวก็เริ่มหลุดมาทุกคนก็เริ่มได้ยินมาอะไรแบบนี้ซึ่งผมก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็ไปซื้อของมาตุนไว้ก่อนเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีประกาศฉบับที่สองออกมา หลังจากวันที่ประกาศฉบับแรกประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ก็คืออันเนี้ยก็เริ่มจริงจังมากขึ้นนะเพราะว่าเอ่อตัวเลขก็ยังพุ่งสูงขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็เริ่มล็อกดาวน์ประเทศแล้ว เรียบร้อยนะฮะซึ่งช่วงนั้นนะผมบินกลับก่อนวันประกาศหนึ่งวันพอดีก็ถือว่าเออโชคดีมากเพราะว่าบินหลังจากนั้นนะก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาหรือเปล่านะฮะ ก็คือเขาประกาศว่า เนี่ยให้ทุกคนอยู่แต่บ้าน ยกเว้นการเดินทางที่จำเป็นเท่านั้นเช่น คุณไปพบแพทย์หรือไปซื้ออาหารไปไปรษณีย์ธนาคารร้านขายยา อะไรพวกนี้หรือว่าไปให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับที่เหลือคือให้คุณอยู่แต่บ้านเท่านั้นเลย และถ้าจะออกกำลังกายกลางแจ้งเนี่ยก็คือยังออกได้อยู่แต่ว่าจำกัดจำนวนคนนะครับหรือคนที่อาศัยอยู่ด้วยกันออกไปข้างนอกด้วยกันเนี่ยคือก็คือยังออกได้อยู่แต่ว่าต้องเว้นระยะห่าง พอดีแบบไม่แบบเดินตัวติดกันหรืออะไรแบบเนี้ยก็คือเขาบังคับมาแบบนี้ ส่วนพวกแบบร้านค้าห้างร้านอื่นๆนะครับก็คือ ให้ลูกจ้างเนี่ย work from home แน่นอนนะครับ ทำงานที่บ้านทุกกรณีที่เป็นไปได้โดยไม่มีข้อยกเว้นเขาบอกมาแบบนี้โดยกรณีที่สมมุติคุณต้องไปที่ทำงานจริงๆก็คือ บริษัทเนี่ยต้องให้พนักงานเขาเว้นระยะห่าง และถ้าบริษัททำไม่ได้ ก็คือให้ปิดทำการไป และถ้าสมมุติคุณแบบนะ ถ้าอย่างไทยผมเชื่อว่ามีแอบๆหน่อยแล้วกันไม่เป็นไรหรอกเอออะไรอย่างนี้ แล้วถ้าโดนจับได้เนี่ยก็คือโดนปรับก่อน แล้วก็ถ้าทำอีกก็คือโดนสั่งปิดนะครับ ส่วนพวกร้านค้าที่แบบขายสินค้าไม่จำเป็นเนี่ยก็คือให้ปิดร้านไปเลยเปิดได้แค่ร้านอาหารและขายยาร้านขายอาหารสัตว์อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ร้านไหนที่มันเป็นแบบ ร้านใหญ่เนี่ยก็คือทางร้านก็ต้องจำกัดความหนาแน่นของลูกค้าในร้านด้วย เขายกตัวอย่างมาแบบหนึ่งคนเนี่ยอยู่ในรัศมีสิบตารางเมตรและอยู่ในร้านได้ไม่เกินสามสิบนาทีอันนี้คือที่ทางรัฐประกาศออกมานะฮะ ส่วนพวกร้านสะดวกซื้อตอนกลางคืนหรือแบบพวกไนท์ช็อปอะไรแบบนี้ก็ยังเปิดได้แต่ว่า คุณต้องเปิดได้จนถึงสี่ทุ่มเท่านั้น ห้ามเกินแล้วก็ คุณต้องเว้นระยะห่างระหว่างลูกค้ากับคนขายด้วย นะครับถ้าคุณเว้นไม่ได้ก็คือปิดไป ส่วนพวกขนส่งมวลชนต่างๆ ก็ยังเปิดให้บริการปกติ หากผู้โดยสารน้อยพอที่จะรักษาระยะห่าง ก็คือถ้าสมมติผู้โดยสารเยอะก็อาจจะต้องปิดนะฮะ แล้วก็ระงับการเดินทางเข้าออก Belgium โดยที่ไม่จำเป็นนะครับ ส่วนพวกตลาดสดตลาดกลางแจ้งอะไรแบบพวกตลาดนัดมันก็จะมีใช่ไหมก็คือให้ปิดทำการไปยกเว้นขายอาหาร และก็ต้องเป็นอาหารที่จำเป็นเท่านั้นนะฮะก็คือถ้าอาหารที่แบบไม่จำเป็นก็คือก็ต้องปิดไปนะครับ แล้วก็มีการแบบลดรอบรถไฟลดรอบขนส่งสาธารณะอื่นๆด้วยเพื่อเป็นการ ลดให้ มีการเดินทางในประเทศเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ แล้วพอเรามาดูเนี่ยอ่ะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้มันมีการกักตุนอาหารแน่นอน สิ่งที่เขากักตุนกันเนี่ยหลักๆแล้วอ่ะมีอะไรบ้างแน่นอนครับอย่างแรกคืออาหารอาหารหลักๆเนี่ยที่เขากักตุนกันนะที่ผมเห็นก็คือมันจะมีพวกน้ำมันพืชเกลือน้ำตาลไข่เนื้อสัตว์ เนย ผักอาหารกระป๋องอะไรพวกเนี้ยที่แบบคนมันจำเป็นต้องกินเนี่ยเขาจะกักตุนแล้วก็อีกอย่างก็คือเขากักตุนเบียร์กันซึ่งก็คงจะเป็นของคนในชาติเขา แล้วก็ของใช้จำเป็น แบบพวก สบู่ยาสีฟัน ผ้าอนามัยทิชชู่อะไรพวกนี้เขาจะกักตุนกันถามว่าทิชชู่กักไปทำไมบางคนถามก็คือที่บ้านเขาอ่ะไม่มีสายชำระหรือว่าเอาง่ายๆสายฉีดตูดนั่นแหละเขาใช้ทิชชู่กันนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็จำเป็นต้องมีทิชชู่ติดบ้านไว้ ถ้าไม่มีก็คือขี้ไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นสภาพสังคมเนี่ยพอเริ่มมีไวรัสอะไรเข้ามาแล้วเนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง มีเพื่อนหลายคนทักมาถามผมว่าเฮ้ยมึงเป็นไงบ้างมึงโดนบูลลี่ไหมเนี่ยเออสภาพเป็นยังไงบ้างยังอยู่ได้ไหมอะไรแบบนี้ก็บอกตรงๆว่าอาบูลลี่เนี่ยมันมีแน่นอนอยู่แล้ว ก่อน ตั้งแต่ไม่มีโรคเนี่ยมันก็ยังมีการบูลลี่คนเอเชียอยู่ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของที่นู่นนะแต่แค่แบบ อืม พอเริ่มมีโรคเนี่ย รู้สึกว่ามันเริ่มมีมากขึ้นเพราะว่าคนเนี่ยมันเริ่มระแวงว่าเฮ้ย เอเชียเนี่ยคุณเป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่าหรือคุณเป็นนักเรียนที่นี่แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะตีว่าเห็นหัวดำๆเนี่ยก็เป็นคนจีนไปเลย เห็นหัวดำๆปุ๊บก็อ่ะ you are Chinese you are tourist เพราะฉะนั้นคนก็จะแบบกลัวกันนะครับมันก็มีการบูลลี่ตั้งแต่แบบมองเหยียดอ่ะเป็นปกติ จนถึงแบบการทำร้ายร่างกาย อย่างที่บราเซลอ่ะมันก็จะมีแบบ คนเอเชียโดนทำร้ายร่างกาย เพียงเพราะว่า มันบอกว่าเนี่ยคนเอเชียเป็นต้นเหตุของการเกิดโรคโควิดนี้ มันก็เลยไปทำร้ายเขาอะไรแบบเนี้ยคือมันแบบ บ้านเมืองมันก็แบบ เอ่ออันตรายมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ สภาพตอนที่แบบกลับมาแล้วอ่ะอย่าง เดินทางบนรถไฟสนามบินอย่างเงี้ยเอาจริงๆคือ คนโล่งมากแทบไม่มีคนเลยนะฮะจากบนรถไฟที่ผมนั่งมา เหมือนแบบอ่ะแน่นอนคนกลัวโรคกันคนก็เลยไม่เดินทางแล้วก็มีมาตรการของรัฐเพิ่มเข้ามาด้วย มันก็ ช่วยในหลายๆด้านนะครับ แล้วก็พอถึงสนามบินเนี่ยอันเนี้ยก็เริ่มเจอคนใส่มาสก์แล้วเพราะว่า เหมือนทุกคนเขาก็รู้กันว่าเออเนี่ย สนามบินเนี่ยมันเป็น หนึ่งในที่ที่แบบเสี่ยงมากในการติดเชื้อเพราะว่าคนมาจากหลายที่เราก็ไม่รู้ว่าใครติดบ้างอะไรติดบ้างคนก็จะใส่มาสก์กันที่นี่แต่ว่าถ้าในเมืองก็ยังไม่เห็น แล้วก็จะมีเจลตลอด ทั้งสนามบินเลยซึ่งผมว่าอันเนี้ยดีแล้วก็ทางสนามบินก็จะมีการ ให้เว้นระยะห่างตอนแบบเข้าแถวต่อคิวนู่นนี่ให้เว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า เมตรต่อคนนะครับอันนี้ก็คือมาตรการของทางสนามบินที่นู่น นะพอขึ้นเครื่องบินมาเนี่ยอันนี้ผมนั่งการบินไทยกลับมา ไฟตรงนะครับ เขา คือทั้งทั้งลำ คนส่วนใหญ่เลยประมาณแบบ ให้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือใส่แมสกันแล้วก็ทุกคนมีแอลกอฮอล์ติดตัว แอร์โฮสเตสสจ๊วตมีแอลกอฮอล์ให้ผู้โดยสารใช้ตลอด เที่ยวบินนะครับขึ้นมาปุ๊บผมก็ได้แอลกอฮอล์มาแล้วแบบ สามสี่ รอบจาก แอร์โฮสเตสนะฮะซึ่งผมว่าอันนี้มันก็ดีอ่าโอเค พอกลับมาไทยแล้วเนี่ย เอ่อ ง่ายๆเลยครับ ง่ายจริงๆผม เดินทางเข้าบ้านเลยโดยที่ไม่ผ่านการตรวจใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ ที่เขาบอกว่ามีดงมีด่านกันที่บ้านโทรมาบอกเพื่อนมาบอกว่าเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมึงจะต้อง ผ่านอันนี้อันนี้มันจะมีเครื่องสแกนอุณหภูมิมึงมีอะไรนู่นนี่อาจจะเข้าประเทศยากนะ เออเข้าได้เหมือนเดิมแบบเหมือนตอนที่แบบ ไม่มีวิกฤตไม่มีอะไรสักอย่างเลยผมเดินเข้ามาโดยที่ไม่โดนตรวจอะไรสักอย่างขึ้นแท็กซี่ จ่ายเงินจบถึงห้องเรียบร้อยครับอันนี้คือที่บ้านเรานะฮะ โอเคสำหรับเรื่องในบ้านเราผมพูดแค่นี้พอนะทุกคนน่าจะรู้กันดีแล้วก็พอกลับมาแล้วเนี่ย เหตุการณ์อื่นๆที่แบบจุกจิกจุกจิกเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกการบินไทยเขาก็มีการระงับเที่ยวบินชั่วคราวตั้งแต่สามเมษายนจนถึงสามสิบเพราะฉะนั้นเขาก็จะเปิดบริการให้ถึงแค่วันที่สองเมษายนเท่านั้น ก็คือคุณยังสามารถเดินทางได้อยู่แต่ว่าอาจจะมีการลดเที่ยวบิน หรือมีมาตรการอื่นๆเข้ามานะครับอย่างบ้านเราก็ต้องมี เอ่อ อะไรอะใบสุขภาพใบยืนยันสุขภาพใช่ไหมที่ต้องไปขอจากสถานทูตที่ทำให้ทุกคนต้องไปสถานทูตกันแล้วก็เกิดการชุมนุมกันขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยอ่ะไม่พูดไม่พูดแล้วก็ อย่างที่ Belgium เนี่ยมันก็จะมีโครงการจิตอาสาเกิดขึ้นมา ซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็เป็นโครงการที่ดี ก็คือสมมุติ ถ้าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย เขาจะมีเอกสารมีใบให้เรากรอกข้อมูลบนเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ก็คือให้เรา list รายการของ ที่อยากได้หรือรายการของที่เราต้องการเนี่ย แล้วก็ให้จิตอาสาในเมืองนั้นๆ หรือแบบจิตอาสาแถวบ้านเนี่ยไปซื้อให้เรา เราก็จะได้ไม่ต้องออกไปจากบ้าน ไม่ต้องออกไป เสี่ยงพบปะผู้คนนะครับ ให้จิตอาสาที่แบบเขาร่างกายแข็งแรง ไปซื้อให้เราแทน หรือ แบบบาง บางคนคนแก่พาหมาไปเดินเล่นไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ก็จะเป็นจิตอาสาพาไปแทนอะไรแบบนี้นะฮะ ส่วนนักเรียนคนอื่นๆอย่างเพื่อนๆผมที่ยังอยู่ที่ Belgium อยู่เนี่ยก็คืออยู่แต่บ้านกันเลยนะครับ เรียนออนไลน์เอาทุกคน ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบทำงานออนไลน์กันหมดแล้วทั้งประเทศนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ โควิดใน Belgium นะครับ อัปเดตวันนี้ที่ผมอัปเดตล่าสุดเนี่ยก็คือ วันที่ ยี่สิบสาม มีนานะ หลังจากนั้นก็คือจะมีอะไรก็ แล้วแต่ละ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ